ผมหงอกเส้นเดียว ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ครั้งนั้นพระเจ้ามคราช เสวยราชสมบัติในกรุงมิถิลานคร พระองค์ทรงมีพระชนมายุยืนนานถึง 25,000 ปี ครั้นต่อมาวันหนึ่ง พระองค์ทรงเรียกช่างกลบกมาแต่งพระเกศา และขณะที่ช่างกำลังแต่งหน้าแต่งตาแต่งพระเกศาอยู่นั้น บังเอิญเขาเหลือบไปเห็นพระเกศาเส้นหนึ่งหงอกขาวจึงทูลว่า พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าเห็นพระเกศาของพระองค์หงอกอยู่เส้นหนึ่ง พระองค์จะทรงอนุญาตให้ถอนไหม ถอนสิ ถอนมาให้ข้าดูหน่อย พระองค์รับสั่งทันที ช่างกัลบกรีบจัดแจง เอาแหนบทองขึ้นมาบรรจงถอนพระเกศาเส้นนั้นออกมา ให้พระองค์ทอดพระเนตรโดยไม่รอช้า อะไรกัน นี่ข้าแก่ถึงขนาดนี้แล้วหรือ ทรงอุทานขณะที่รับพระเกศาเส้นนั้นมาทอดพระเนตรอย่างพินิจพิจารณา ข้าไม่เชื่อตัวเองเลยว่าข้าแก่ แต่พระองค์เพียงพระเกศาหงอกเส้นเดียวเท่านั้นแหละพระเจ้าข้า ช่างกัลบกทูล ข้าพเจ้าคิดว่าพระองค์ยังไม่แก่เลย เอ็งอย่าปลอบใจข้าเลยช่าง คนเราลงว่าผมเป็นสองสีอย่างนี้แล้ว ถ้าไม่แก่ก็ผิดไปนะ ทรงรับสั่งพลางเกิดความสลดพระทัยขึ้นมาทันใด เอาอย่างนี้ดีกว่าช่าง เอ็งไปเรียกลูกข้ามาหาข้าหน่อย ไปเร็วเข้า พระเจ้าข้า ช่างรับพระราชโองการพร้อมกับถวายบังคมออกไปจากที่นั้นโดยเร็ว สักครู่เขาก็กลับมาเฝ้าพระองค์อีก พร้อมด้วยพระโอรส เสด็จพ่อเรียกหม่อมฉันหรือพระเจ้าข้า พระโอรสทูลถามทันทีที่เข้าเฝ้า พระเจ้าคราชพยักหน้าพลางรับสั่งว่า ถูกแล้วลูก พ่อต้องการพบเจ้าเพื่อจะยกราชสมบัติให้เจ้า แล้วเสด็จพ่อล่ะ พระเจ้าข้า พระโอรสย้อนถามด้วยความสงสัย เสด็จพ่อจะไปไหน พระเจ้ามคราชไม่ทรงตอบในทันที พระองค์นิ่งเป็นครู่ ครั้นแล้วจึงรับสั่งขึ้นช้าๆ ว่า พ่อแก่แล้วลูกเอ๋ย พ่อใกล้ความตายเข้าไปทุกที ควรจะออกบวชบำเพ็ญศีลภาวนา ตามประสาคนแก่ คิดว่าเรื่องการบ้านการเมืองควรจะเป็นเรื่องของเจ้า ซึ่งยังหนุ่มยังแน่น แต่ลูกยังเด็กเกินไป พระเจ้าข้า พระโอรสทูลทัดทาน ขอเวลาให้ลูกเป็นผู้ใหญ่ขึ้นกว่านี้สักหน่อยเถอะ เสด็จพ่อค่อยออกบวช ไม่ได้หรอกลูก พ่อรอต่อไปไม่ได้ เอาเถอะ ถึงขณะนี้เจ้ายังเด็กอยู่สักหน่อย เจ้าก็ยังมีอำมาตย์ผู้รอบรู้กิจการงานเมืองทุกอย่างคอยช่วยเหลือ เจ้าจงทำตามที่พ่อสั่งเถอะ อย่าได้มีอะไรขัดข้องเลย ครั้นแล้วทรงหันมาทางช่างกัลบก นี่ช่าง ในฐานะที่เอ็งรับใช้ข้ามานาน ข้าขอยกบ้านส่วยให้เอ็งสองแห่งเป็นรางวัล ยังไงเอ็งก็เก็บรายได้จากบ้านส่วยเลี้ยงตัวและลูกเมียไปเถอะ เป็นมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งแล้วพระเจ้าข้า ช่างกัลบกก้มลงกราบแทบพระบาทด้วยความซาบซึ้ง ข้าพเจ้าจะรอให้ลูกโตสักหน่อย แล้วจะออกบวชตามเสด็จพระองค์พระเจ้าข้า เมื่อทรงจัดการมอบราชสมบัติทุกอย่างให้พระโอรสพร้อมทั้งทรงสั่งสอนพระโอรสให้ยึดมั่นในทศพิธราชธรรมแล้ว พระเจ้ามัคคราชก็ทรงออกบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ พระองค์บำเพ็ญเพียรจนได้บรรลุฌานสมาบัติ และเมื่อสวรรคตก็ได้ไปอุบัติในพรหมโลก คติจากเรื่องนี้ คนฉลาดย่อมไม่ประมาทมัวเมา หลงตัวเองว่ายังไม่แก่ แม้เห็นผมหงอกเส้นเดียวก็เกิดสลดใจ รีบหันเข้าวัดบำเพ็ญศีลภาวนาแล้ว ท่านล่ะผมหงอกหลายเส้นแล้ว เกิดสลดใจ และคิดอยากทำความดีใส่ตัวบ้างหรือยัง